ครับมื้อนี้เฮาสิมาพาซ่อม หินเจียบอลนะครับ รุ่นนี้หกขีดร้อยนะครับเป็นของแท้นะครับ ครับ ว่ามันเป็นอย่างเฮาที่เปิดเบิ่งก่อนนะครับเนาะ ครับมาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อผู้ใดอยากซ่อม อยากฝึกซ่อมหรือว่า อยากเฮ็ดเป็นเนาะครับมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ครับถอดออกแล้วก็ มัดข้าวต้มก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ว่า ทุ่นนะครับทุ่น ทุ่นนี่ครับ ทุ่นหัวค่อมนะครับค่อมบิวมันเหมิดนะครับเนี่ยหัวค่อมบิวมันเหมิด แต่เฮาที่เปลี่ยนใหม่ก็มีขายนะครับรุ่นรุ่นนี้นะครับหกขีดร้อย เป็นของบอสนะครับเป็นของแท้นะครับมันก็ใส่ทนนะครับเนี่ย หัวค่อมบิวเหมิดหรือว่าเฮาสิ อยากพันเอากับพันใดนะครับเดี๋ยวผมสิพาพัน หินเจียสี่นิ้วเพื่อ เพื่อเฮาอยากประหยัดนะครับอ่า เพื่อนๆซ่อมนะครับ ลูกๆหลานๆซ่อมอยากลดต้นทุนกับพันเอาเองนะครับพันเอาเอง หรือว่ามันบ่มีทุนพันเฮาก็ดิพันใดนะครับมาฝึกพันนำกันนะครับเด้อ ไอ้ลูกหมูสี่นิ้วบอดนะครับมาฝึกพันนำกันที่เป็นยังไงพันนำกันเด้อครับเด้อ ครับบัดนี้เฮาก็สิมา เลื่อยนะครับเลื่อยเอาลวดออกนะครับเลื่อยจังไดเฮาจังค่อยเบิ่งนำกันนะครับเนาะ ครับมามาพันทุน หินเจียนะครับถ้ามันบ่มีทุนมีหยังรุ่นใดทุนบ่มีขาย หรือว่ามันแพงเฮาก็พันเอาเองได้นะครับ ครับมาพันนำกันเด้อครับเด้อ ครับบัดนี้เฮาก็สิไปเลื่อยทุนออกนะครับตอนก่อนเลื่อยทุนออก เฮาบ่ต้องไปทวงนะครับเฮาก็ เพิ่นพันมาจังใดเฮาก็พันแบบเก่านะครับ เพิ่นพันช่องนี้เฮาก็ กากบาทไว้นะครับ มันพันหกช่องนะครับนี่เฮาก็พันเริ่มจากหม่องที่เพิ่นพันนะครับ มันยังค่อยสิบ่ได้ไปทวงนะครับ ครับเดี๋ยวผมสิพาพันเด้อครับเด้อว่าพันจังใดหินเจียสี่นิ้วหรือว่าลูกหมูสี่นิ้วบอดนะครับนี่ ครับผม
ฉันบอกใจที่เกิดคนตาย
ออกตลาด
ให้ มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นฟังข่าวลูกหลาน
ครับวิธีเอาลวดออกก็บ่ยากหรอกครับเฮาบ่มีเครื่องมือนะครับเฮาก็ใส่เลื่อยเลื่อยออกนะครับ เลื่อยออกแบบ ง่ายๆนะครับเฮาก็ ครับก่อนสิเอาออกเฮาก็หั่นหัวไว้ก่อนนะครับนี่ ทำเป็นตำหนิไว้ว่าเฮาสิตีค่อมบิวลงซำใดนะครับเฮาก็เฮาก็เลื่อยนี่นะครับเลื่อยเลื่อยปาดให้มันรอบโตนะครับปาดตรงๆนะครับเด้อ แล้วเฮาก็คอยเอา ใบเลื่อยครับใบเลื่อยใบเลื่อยฮีโร่นี่ครับใบเลื่อยแบบนี้ครับเล็กแบนๆใบเลื่อยเคาะออกนะครับเลื่อยเข้าบะ ไอ เลื่อยน้ำขังมันจะน้อยแต่มันออกยากนะครับมันก็สิออกได้เฮาก็ตอกลวดออกนะครับแล้วก็เฮาก็ทำความสะอาดช่องแม่เหล็กมันเฮาก็ไปพันไม้นะครับบัดนี้ ครับ ครับหลังจากเข้าเลื่อยนะครับ หัวถ่ายนะครับเลื่อยเนี่ยครับเอาไปเลื่อยจับปากกาเลื่อยนะครับเข้ากับแคะออกนะครับแคะลวด เอางัดลวดลวดออกนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมงัดออกกันนะครับเด้อให้กับมาพันต่อต่อไปครับ ครับส่วนกลางหัวเขาก็ดูดออกนะครับดูดออก แนวดูดออกนะครับเนี่ย ครับหลังจากเข้าทำความสะอาดรองแม่เหล็กนะครับเลื่อยลวดออกแล้วนะครับเขาก็เอาลวดนะครับ ลวดเก่ามาเทียบว่าเบอร์ใดพันจากรอบนะครับเขาก็นับเบิ้งตามนี้นะครับ ส่วนมากมันที่พันเบอร์สามสิบเอ็ดหรือว่าสามสิบนะครับ ประมาณยี่ ยี่สิบ ยี่สิบสามรอบนะครับเบอร์สามสิบนี่เดี๋ยวผมนับเบิ้งก่อนนะครับว่ามันพันเบอร์ใดแล้วก็พัน จากรอบนะครับเนาะแต่ละตัวก็คล้ายๆกันนะครับครับเดี๋ยวผมนับก่อนเด้อครับเด้อ สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ครับพันเบอร์สามสิบนะครับยี่สิบสองรอบนะครับเบอร์สามสิบแต่ว่าเฮาที่ให้มันทนขึ้นนะครับเฮาพันเบอร์เก่านี่ที่บ่ทนปานใดนะครับ เฮาพันเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับเบอร์สามสิบเอ็ดที่ทนนะครับแต่ยี่สิบสามรอบนะครับ ใส่ยี่สิบสามรอบเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับก็ที่รู้สึกว่ามันที่ทนก็เบอร์สามสิบนะครับ ลูกหมูสี่นิ้วบอสนะครับเดี๋ยวสิผ้าพันแล้วก็สิผ้าประกอบเบิ่งว่ามันใส่ได้แท้บ่นะครับเนาะ ครับเฮาก็มาเบิ่งการพันนะครับ การพันกับนี่ครับร่องร่องนี้นะครับให้มันตรงกับร่อง ร่องเล็กนะครับ ร่องเล็กแม่เล็กนี่ ร่องแม่เล็กให้ตรงกับไฟเบอร์มันนะครับไฟเบอร์ของหัวคอมนะครับไฟเบอร์แล้วเฮาก็เอียงเอียงซ้ายมือนะครับเอียงซ้ายมือมาสองหนึ่งเฮาลงสองนี้เลยนะครับพันมาทางนี้นะครับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพันหกช่องนะครับ วางหัวทางซ้ายมือนะครับพันไปขวามือนะครับเด้อบอดเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมลงแป๊บนึงครับ ครับให้ล่องล่องแม่เหล็กตรงกับล่องตรงกับไฟเบอร์มันนะครับไฟเบอร์ของคอมบิวนะครับเอียงมาซ้ายมือนะครับเฮาหันหัวเข่าหาเฮานะครับหันหันหัวคอมบิวเข้าหาเฮาแล้วก็เอียงมาซ้ายมือซองหนึ่งก็ลงเลยนะครับให้แต่ว่าให้หัวคอม ไอ้ไฟเบอร์ของหัวคอมตรงกับร่องแม่เหล็กที่เฮาสิพันนะครับ การเฮาสิพันแบบนี่คือพันแบบจากของนอกมาเลยนะครับ พันตาม อันเก่ามาเลยนะครับ แบบเก่าที่ โรงงานเขาเจ้าเฮ็ดมาจาก ไอ้ของบอสนะครับนี่ครับพันแบบนี้นะครับบอสเดอร์สี่นิ้วครับ ครับการพันก็แบบนี้นะครับแต่เฮาลงตรงๆสิก็ได้นะครับนี่ ลงตรงๆสิก็ได้ ถ้าเฮาอยากให้มันคือของมันอะไรก็มากสินะครับมากสิครับ เอามาขึ้นนี่คือเก่าเนี่ยครับสองเก่าคือเก่านี่ครับสองเก่าคือเก่านี่ พันไปแล้วครับยี่สิบสามรอบเลยครับเด้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับพันยี่สิบสามแล้วก็มานี่นะครับ เข้ามาต้องอ้อมนะครับอันนี้มามานี่แล้วก็ได้ครับนี่มานี่มาลงนี่นะครับ ลงมาทางขวามือนะครับหางหัวหัวลงนี่แล้วก็หางลงต่อมาทางผิดนะครับ ครับหลังจากเข้าพันสันที่หนึ่งได้แล้วนะครับ สันที่สองเข้ากับต่อเลยนะครับต่อ ต่อห้องหางกับสันที่หนึ่งนะครับ นี่หัวนี่หัวสันที่หนึ่งนะครับ นี่หางมานี่เขาก็สันที่สองเขาก็เอาหัวต่อกับ ลงช่องเดียวกันกับไอ หางสันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็พันไปคือเก่านะครับ พันรอบเก่านะครับครับ ครับหลังจากเขาพันได้สองสันนะครับ หัวความมันกะทินะครับ หัวแรกเนาะอยู่นี่อยู่นี่นะครับยังมาใส่ใส่เมื่อสองหนึ่งนะครับ จากตรงไฟเบอร์นี่นะครับไฟเบอร์ของหัวคอมนะครับ เขาก็ลงไปได้สองสันมันก็จะกลายเป็นหนึ่งสองสามนะครับ เอียงขวาสองลงสองช่องนะครับ เอียงซ้ายช่องหนึ่งนะครับ นี่ครับเขาก็พันได้ชั้นสันหนึ่งแล้วนะครับ เขาได้พันขางนี้อีกอีกสันหนึ่งอีกอีกช่องหนึ่งนะครับเขาจึงค่อยไปกลับพันอีกขางหนึ่งนะครับ มันจะเป็นพันแบงมันน้ำหนักมันจะได้ใกล้เคียงนะครับ
บ้านของชายคนหนึ่ง
ครับ หลังจากเขาพันขางนี้นะครับ ได้สองซองนะครับ
ความ
เขาที่พันแบงนะครับเขาก็มาพันขางนี้นะครับซองพันสั้นของซองนี้นะครับเด้อ
ชายคนนั้นคือไอ้ชาติ
ซองนี้นะครับ นับมานะครับครับนับมานะครับ หนึ่งสอง
ของไอ้ชาติ
สาม
หน้าของลูกชาย
สี่ห้าหกนี่ครับมาตกซองนี้พอดีหกหกหกซองนะครับ
เขามีพี่โตสองลูก ด้วยสัญชาตญาณความเป็นพ่อ
ครับนี่ ครับ พันจากช่องที่เขาพันมาสองช่องซองที่สองนี่นะครับเด้อเริ่มต้นฟังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
และประหลาดใจ
พันพันซองนี้นะครับ
เพราะบริเวณปากน้ำนั้น
ครับซองนี้ ซองนี้ครับ เดี๋ยวผมลงกันนะครับ เด้อ
ที่เชื่อขนาดแล้วนั่นเอง
ครับ เท่ากับพันขางนี้เท่ากับ
แล้วหลวงพี่คง
ช่องนี้เนาะครับ
ก็เริ่มวาง
ก็ให้มันตรงไฟเบอร์คือเก่าเนาะครับตรงไฟเบอร์คือเก่าเนี่ยครับ
เพื่อให้
เขาก็เอียงซ้ายมา
ว่า
ช่องหนึ่งนะครับเอียงซ้ายมาช่องหนึ่งคือกันนะครับ มันก็จะเอียงขวาไปสองช่องนะครับ พันทางไปทางขวามือนะครับคือกันนะครับเด้อ
ก็ได้เล่า
ตั้งหัวทางซ้ายมือนี่ครับ แต่ว่าพันไปทางขวามือผิดนะครับเด้อพันไปทางขวามือ
ลอยเดินทางกลับไปแล้วนะ
พันไปทางด้านขวามือนะครับเนาะเดี๋ยวผมพันก่อนเด้อครับเด้อ ครับหลังจากเข้าพันเนาะครับ ครับหลังจากเข้าพัน ครั้งแรกนะครับครั้งแรก ครั้งแรกสองช่องนะครับสองช่องนะครับครั้งแรกเขาพันแบงนะครับครั้งที่สองเขาพันสี่ช่องเด้อครับเด้อ ครั้งที่สองเขากับพันสี่ช่อง ครับสี่ช่องกันนี่แหละครับพันได้มาสี่ช่องกะ ครั้งที่สองที่เขาพันได้สี่ช่องนี่เหลือพันอีกสองสองช่องก็ที่แล้วนะครับนี่ครับพันอีกสองช่องนี่ครับนี่อีกหนึ่ง สองนี่ก็ที่แล้วนะครับ ส่วนเขาพันสองช่องอันแรกที่เขาพันนะครับ ที่เขาพันเริ่มต้นเลยสองช่องครั้งแรกครั้งนี้เขาจะพันได้อีกหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องสี่แล้วเลยนะครับ สี่แล้วเลยครับเขามาพันช่องสองช่องต่อนะครับพันพันไปเรื่อยๆนะครับจะซับกันเด้อครับเด้อ พันรอบเท่าเข้ากันนะครับพันไปเรื่อยๆนะครับจะซับกัน เดี๋ยวก็ถ้ามันจดกันปุ๊บมันก็สิแล้วเองนะครับแต่เฮามาซับกันที่บ่ผิดนะครับครับ ครับหลังจากเฮาพันเรียบร้อยแล้วนะครับ พันเรียบร้อยแล้วนะครับขางที่สองขางที่หนึ่งที่เฮาพัน สองช่องนะครับเฮามาพันอีกสี่ก็แล้วเลยนะครับ หลังจากมันเสร็จนะครับ มันแล้วมันก็ที่หัวที่มาจดกันนะครับนี่ หัวที่มาจดกัน โอ้ยประชัดเนาะ ครับ หัวที่มาจดกันพอดีนะครับนี่ นี่ครับ หัวนี้ที่มาจดกันกับแปลว่าเสร็จนะครับ พันเสร็จขางหนึ่งเหลืออีกขาง ที่เขาพันครั้งที่สองพันสี่สี่ช่องนะครับขางนี้นะครับบัดนี้เหลืออีกสองช่องนะครับบัดนี้ เหลืออีกสองช่องก็เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ เอามาพันขางนี้อีกสองช่องก็แล้วแล้วนะครับหนึ่งสองนี่ก็แล้วแล้วนะครับบัดนี้ก็ไปอาบน้ำยา อาบน้ำยาแล้วก็ เอามาล่องว่ามันใส่ได้บ่นะครับเฮามาเฮามาเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวมาฝึกน้ำกันนะครับ ครับเฮามีความรู้เฮาก็บอกกันไปนะครับให้มันได้ ลูกหลานเฮาได้เฮ็ดต่อไปนะครับเดี๋ยวมันสิหายสูญหายไปเนาะครับ ครับหลังจากเฮาพันแล้วแล้วเนาะครับ พันมันจดกันเองนะครับอย่าขามกันนะครับเด้อ พันพันตอนแรกจังใดก็สุดท้ายก็จังสั้นละครับนี่ ช่องเก่ามันนะครับเฮาบ่ต้องไปทวง พันลงตามช่องเก่ามันนะครับ รอบก็เบอร์ เบอร์สามสิบเอ็ดนะครับยี่สิบสามรอบนะครับเบอร์สามสิบเอ็ดยี่สิบสามรอบที่ทนนะครับ สิทนดีนะครับสี่นิ้วบอดวันนี้เฮาก็ตีย้ำหัวค้อมแล้วก็ อาบน้ำยาแล้วก็มาทำความสะอาดแล้วก็ประกอบให้เบิ่งเลยนะครับ ครับเฮาอยากให้ลูกให้หลานเฮ็ดเป็นนะครับ ความรู้เฮาก็แบ่งๆกันไปนะครับอย่าไปแพงไว้เถอะ ตายแล้วเอาไปนำบ่ได้เนาะลูกหลานเฮาสิเฮ็ดบ่เป็นนะครับเอามาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อการพันทุนหินเจียสี่นิ้วสี่นิ้วรุ่นนี้เฮาสิพันได้หลายยี่ห้อนะครับพันแบบนี้พันได้ยี่ห้อบอสดีวอนแล้วก็ ยี่ห้อเบตาโบหรือว่ากีนทั่วไปนะครับหลายๆอย่างนะครับ ครับจังค่อยมาเบิ่งตอน อบน้ำยาแล้วก็มาประกอบนะครับเนาะ ครับหลังจากเข้าพับกระดาษเรียบร้อยนะครับเขาก็เอาไฟเบอร์ตัดไฟเบอร์แดงใส่นะครับนี่ตัดใส่สอดเข้าไปแล้วครับสอดให้มันครบตัวแล้วก็เขาก็ย้ำหัวคอมนะครับเนาะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวผมเฮ็ดเรียบร้อยกันนะครับพวกนี้เฮ็ดบ่ยากหรอกครับครับหลังจากเข้าใส่กระดาษเรียบร้อยนะครับแต่งเรียบร้อยอีหยังเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาอบนะครับอันนี้อบ ครับอบอบก็บ่ยากหรอกครับ เอาเตาแก๊สนี่แหละครับอบมัน ครับเตาแก๊สนะครับไฟแก๊สนี่แหละครับนี่เนี่ยครับเอาใส่ปิดเนี่ยนะครับอบ ครับเดี๋ยวผมอบกันนะครับเด้อดังไฟอบกันครับ ครับอบก็ไม่ยากหรอกครับดังไฟขึ้นนะครับติดแก๊สแล้วก็เอาใส่หม้อใส่ปิ๊บเนี่ยครับ ครับปิ๊บแล้วก็ให้มันให้มันร้อนแล้วเฮาค่อยครับผสมน้ำยาท่านะครับ ครับท่าน้ำยาครับบัดนี้ก็เขาก็เอาน้ำยาอีบ็อกซี่นะครับใส่ ครับใส่จังน้อยก็พอตัวเดียวนะครับ วิธีอบน้ำยาเฮ็ดจังซี่นะครับเด้อ เอาบอกกันให้มันเหมิดให้มันหู้ไปเลยครับ เพื่อลูกๆหลานๆเฮาที่เฮ็ดได้ต่อไปนะครับ ครับหลังจากเฮาอบได้ประมาณจะมาถึงร้อยองศานะครับ เฮาก็กากาเอาข้ามเบิงซีหอนๆเฮาก็เทราดเลยนะครับเทราดเลยครับนี่ นี่เทราดเลย การท่าน้ำยานะครับท่าน้ำยาก็ไม่ยากหรอกครับนี่ เขาก็เฮ็ดแบบมั่วๆไปนี่แหละครับ แต่มั่วให้มันดีนะครับเด้อ ไอ้ลูกให้หลานเขาเฮ็ดเป็นเนาะครับต่อไปข้างหน้าเพื่อมันบ่มี อะไรเขาก็สิเฮ็ดได้เฮ็ด ทุนได้เองเขาก็ภูมิใจในตัวเขาเนาะครับ เอาซอยๆกันเนาะครับผู้ใดอยากพันก็มาพันเด้อครับเด้อพันคือมนต์แสนแก่นสอนพาเฮ็ดลองเบิ่งเด้อครับให้มันดีครับ ครับหลังจากเขา อบแล้วนะครับเขาก็มาทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดแล้วก็แซะร่องนะครับเดี๋ยวแซะร่องเขาก็บ่ยากนะครับเขาเฮ็ด แบบง่ายๆนะครับแซะร่องเขาก็เอาใส่ใบเลื่อยแซะนะครับเดี๋ยวผมจะพาแซะเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับเวลาการแซะเขาก็ ฝนไปเลยนะครับฝนไปเลย ฝนไปเลยให้ให้คมๆแหน่จังน้อยนะครับเขาก็แซะตามร่องมันนะครับ แซะไปเรื่อยๆนะครับแซะเขา แปลว่าเขาเฮ็ดบ่หลายนะครับเขาก็แซะเอาเอาไปเลยแซะเอานะครับแซะไปเรื่อยๆนะครับ แซะให้มันเป็นร่องแล้วเขาก็ไปคัดตะคัดกระดาษทรายละเอียดคัดนะครับ จากนั้นเขาก็ประกอบนะครับเนาะเดี๋ยวผมคัดผมไม่แซะเรียบร้อยก็ต้องคัดกระดาษทรายแล้วค่อยมาเบิ่งใหม่นะครับเนาะ ครับหลังจากเขาเฮ็ดทุนมานะครับ ถ้าเขาบ่มีเครื่องมือนะครับบ่มีแท่นกึ่งแท่งอย่างเขาก็ใส่สว่านนะครับจับจับคัด จับเนี่ยครับจับคัดหัวค่อมมันนะครับค่อมบิวมันนะครับแล้วก็จับ อย่างนี้นะครับ เอาเครื่องมือเข้ามาทันสมัยเขาก็จับ อันนี้สว่านเขาก็จับคัดนะครับเนี่ย ครับเอาคัด คัดเรียบร้อยแล้วนะเขาก็จะไปประกอบนะครับอันนี้ใส่ใบพัดประกอบเขาไม่ต้องท่วงนะครับเพราะว่าเขาพันตาม หม่องเก่ามันนะครับ ครับวันนี้เขาจะมาประกอบนะครับหลังจากเขาเห็ด ใส่ใบพัดใส่หยังแล้วเรียบร้อยประกอบ หลังจากเขาพัดแล้วนะครับบัดนี้เขาจะประกอบนะครับใส่ลูกปืนใส่นี่ก่อนครับปึ๊บเข้าไปครับ แล้วก็ ลูกปืนปึ๊บเข้าไปครับ แล้วก็เฟื่องนะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับขันน็อต ขันน็อต ครับเขาต้องใส่จาระบีก่อนนะครับ ใส่จาระบีหมองลูกปืนนะครับแล้วก็เฟื่องนะครับ เฟื่องใส่ลูกปืนใส่จาระบีให้มันลื่นนะครับ มันจะได้ล่อลื่นดีๆนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ปอกอย่าลืมปอกนะครับปอกปอกกัน ครับปอก เนี่ยครับก็ใส่บังลมนะครับบังลมนี่ อันนี้ลืมไม่ได้นะครับนี่สำคัญนะครับ ถ้าว่ามีตัวนี้ล่มสีประดูดนะครับ
ไม่ต่างก็เป็น อภัย ในวันบอกลา
อืมเขาเนาะ
กรุณาอย่าไปสม
ตรวจเบื้องให้เรียบร้อยนะครับวันนี้เขาก็สวมครับสวมเข้าไปใส่นี่ก็นะครับปอกยาง ปอกนี่ใส่มันที่กัน กันเสือนี่ละลายนะครับย่ำเข้าประกอบ เขาก็เบิ้งว่า มันเข่าบ่ครับ ครับวันนี้เขาก็ประกอบเรียบร้อยนะครับเขาสิลองเบิ้งนะครับวันนี้ ครับลองเบิ้งนะครับ ครับต่อสายต่อยังให้เรียบร้อยนะครับเสียบปลั๊กนะครับวันนี้ลองเบิ้งว่ามันสิแลบบ่นะครับเนาะ เบิ้งไฟเด้อครับเด้อ บ่แลบนะครับนี่คือการพันทุนนะครับ การพันทุนหินเจียสี่นิ้วบอนะครับ ผู้ใดอยากพันอยากหยังก็ลองพันเบิ่งเด้อครับเด้อกับมนต์สันจันสอน ครับเขาก็มาลองเบิ่งนะครับว่ามันใส่ได้แท้บ่เนาะครับเขาสิใส่ใบตัดเหล็กเนาะครับใส่ใบตัดเหล็กลองเบิ่งนะครับ เขาเอาใบตัดเหล็กใส่แล้วก็สิลองตัดเหล็กให้เบิ่งว่าเขาพันทุนเนาะครับถ้าบ่มีทุนขายเขาพันได้มันสิใส่ได้บ่เนาะครับ โอ้น็อตนี่ยาวไปหน่อยนึงนะครับ ครับใส่ทางนี้นะครับใส่ใบตัดเหล็กนี่ครับ โอ้บ่ได้เลยทางนี้บ่ โอ้ทางนี้ก็ได้เนาะครับอันนั้นใส่ใบตัดกระเบื้องนะครับมันนี้เขาสิตัดเหล็กให้เบิ่งว่า เฮาพันมันใส่ได้แท้บ่นะครับ ว่ามันตัวมูบ่ ครับเดี๋ยวหลอกกันนะครับ อ๋อโอเคนะครับ นะครับ เดี๋ยวเขาจะตัดเหล็กเบิ่งครับ ครับเขาจะลองตัดเหล็กเบิ่งครับเหล็กแบบนี้ ครับนี่คือการพันทุนนะครับ พันทุนถ้าพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆอยากพันก็ ลองเบิ่งนะครับเด้อเฮาเฮ็ดเองเฮาก็ใส่เองได้นะครับ ใส่ดีนะครับ เสียงดีนะครับ ปกตินะครับ ครับ เฮาพันแบบ เฮาเริ่มมองเข้าเจ้าพันมานะครับ จากโรงงานเข้าเจ้าพันมาหมองใดเฮาก็พันหมองหัน น้ำหนักมันก็สิบ่ต้องไปทวงยากนะครับ อันนี้เฮ็ดขายก็ได้ครับนี่แต่เฮาบ่มีเวียกมีงานเนี่ยเฮาไปซื้อของเสียๆมาเฮ็ดขายแต่เฮาอยากลดต้นทุนเฮาก็พันเอานะครับ มัดข้าวต้มมัดหยังก็พันได้เด้อครับ เด้อ ครับพันทุนพันทุนให้เป็นสะก้อนนะครับ พยายามพยายามครับผมมนต์แสนแก่นสอนพาเฮ็ดเด้อครับ เด้อถือใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แน่เด้อครับเด้อครับเด้อขอบพระคุณหลายๆครับ